ฮัลโหล คุณนงเยาว์จะเกษียณแล้วเหรอ คิดถึงจัง โอเค วันนี้จะมาพูดความในใจ สำหรับ คุณนงเยาว์ที่กำลังจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้นะคะ ก่อนอื่นเลย บุพเพสันนิวาสให้เรามาพบกับคุณนงเยาว์ เมื่อปี 2551 อบต.นวแดง คนแรกที่เจอคือคุณนงเยาว์กำลังงาม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังงามอยู่ค่ะ ดีใจมากๆนะคะที่ มีคุณแม่นงเยาว์เป็นผู้คอยแนะนำ ไม่ว่าจะเรื่องงาน หรือว่า เรื่องต่างๆ ถ้าเกิดสมมุติว่า เด็กๆหรือน้องๆในสำนักงานที่มีปัญหา บางทีคุณนงเยาว์เขาก็จะแบบเป็นคนจู้จี้บ้าง แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย ขี้บ่นเฉยๆตามประสาผู้เฒ่าเนาะ จังใดก็ขึ้นฮอดแม่คือเก่าเด้อ บ่ได้ขึ้นฮอดเขาอย่างเดียวเด้อจ้า ขึ้นฮอดความรักที่แม่มีให้ โอเคนะคะ คุณแม่เกษียณสำราญนะจ๊ะ คุณแม่เดี๋ยวจะแวะไปหาที่หนองหัวลิง
สวัสดีครับพี่เยา พี่เยาหรือ แม่เยาของน้องๆนะครับ โอกาสที่จะเกษียณอายุราชการนะครับ การเกษียณอายุราชการก็ไม่ใช่จุดจบ เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ นะครับ หลังจากนี้ก็วางภาระถอดหัวโขนแล้วก็ไปทำหน้าที่คุณยาย ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่กับลูกหลานๆ แต่คิดฮอดอบต.ก็เข้ามาเล่นครับ กับน้องๆลูกๆ ส่วนปลัดวรพลมานำเนี่ย โอเคส่ำนี้ล่ะครับ ขอให้มีความสุขหลังเกษียณ
สวัสดีค่ะแม่เยา จะมีสักกี่คนนะที่คอยห่อข้าวมาให้น้องๆกิน แล้วก็ดูแลใส่ใจ น้องๆแล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะ แม่เยาเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานให้กับน้องๆนะคะ มาทำงานตรงเวลา แล้วก็ กลับบ้านตรงเวลาทุกวันนะคะ ตัวนี้ก็คือ ในความตั้งใจก็คือจะเอา เม่เยาว์เป็นต้นแบบให้ได้นะคะ เม่เยาว์รู้ไหมว่าเม่เยาว์น่ะสร้างมาตรฐานในการทำงานไว้สูงมากนะคะ มาตรฐานที่เม่เยาว์ทำนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะนำเอาไปใช้ แล้วก็ปฏิบัติให้ได้เหมือนเม่เยาว์นะคะ แล้วก็ในโอกาส วันเกษียณอายุราชการของเม่เยาว์นะคะ ก็ขอให้ เม่เยาว์ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มี ความสุขกับครอบครัวนะคะ คิดถึงน้องๆก็แวะเข้ามาหามาเล่นได้นะคะ จะว่ายังไงดีล่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ รักเม่เยาว์รักเม่เยาว์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ ก็จะเป็นปีที่ คุณเม่เยาว์ของพวกเราเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็หนูก็อยู่กับคุณเม่เยาว์มา 3 ปีค่ะ คุณแม่ก็เป็นคนที่ น่ารักกับทุกคน เสมอนะคะ เป็นคนแรกที่มาถึงสำนักงาน เป็นคนเดียวแล้วก็เป็น คนแรก ที่ นึ่งข้าวมาให้เราทานทุกวัน เวลาคุณแม่มาที่ห้องคลังก็จะเจอกับหนู ที่ดูเหมือนว่าจะยุ่งตลอดเวลา คุณแม่ก็จะช่วยยกแฟ้มขึ้นไปที่ห้องท่านนายก แล้วก็ช่วยยกแฟ้มลงมาที่ห้องคลัง ต่อไปคุณแม่ก็จะไม่ได้ทำแล้วนะคะถ้าถึงเวลาพักผ่อน ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ รักนะคะ
รู้สึก ใจหายนะ ที่ คุณ พี่เยาหรือคุณยายเยาจะได้เกษียณอายุราชการ ใจหายนะจุกใจอยู่ด้วยกันมาเกือบ20 ปีแล้ว ตั้งแต่ตั้งอบตดอนมดแดงมา ก็เจอ คุณเม่เยาว์เป็นคนแรกที่ให้คำแนะนำสั่งสอนต่างๆ จนถึงวันนี้ ก็รู้สึกใจหาย นับถือเหมือนเป็นพี่เป็นแม่อีกคนหนึ่ง อยู่ด้วยกันมาเกือบ20 ปี ก็มีความผูกพัน ก็ขอให้คุณเม่เยาว์ มีความแข็งแรงมีสุขภาพ แข็งแรงในวัยเกษียณมีความสุขมากๆในวัยเกษียณนะครับผม
สวัสดีค่ะแม่เยาว์ ค่ะก็ ขออนุญาตนะคะ พูดถึงแม่เยาว์นะคะก็คือผอ.นะคะได้มาทำงานที่อบต.ดอนมดแดงนะคะก็ครบระยะเวลา2ปีกว่าๆนะคะความรู้สึกที่ ได้รู้จักกับแม่เยาว์นะคะที่ท่านเป็นผู้ที่น่ารักแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการปฏิบัติงานแล้วก็ ให้คำแนะนำนะคะในการทำงานที่อบต.ดอนมดแดงในเรื่องการตรวจเอกสารต่างๆในกองการศึกษานะคะซึ่งในโอกาสที่ แม่เยาว์นะคะกำลังจะเกษียณอายุราชการนะคะก็ ขอขอบคุณแม่เยาว์ไว้ณโอกาสนี้แล้วก็ น้องๆทุกคนในกองการศึกษานะคะก็ รักแล้วก็ เคารพแม่เยาว์นะคะก็ ขอให้แม่เยาว์นะคะมีความสุขแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้แม่เยาว์ มีความสุขแล้วก็ หลังจากที่เกษียณอายุราชการไปก็ จะได้ทำตามความฝันนะคะที่แล้วก็ ขอให้ แม่เยาว์มีความสุขในทุกๆวันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่เยาว์ในวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมินะคะ แม้ว่า จะเปลี่ยนบทบาทของชีวิตจากราชการไปสู่วัยเกษียณนะคะ แต่พี่เยาว์เป็นแบบอย่างอันงดงามและทรงคุณค่าที่พวกเราภาคภูมิใจนะคะ ตลอดระยะเวลา ที่พี่เยาว์ ทำงานนะคะ พี่เยาว์ ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณพี่เยาว์นะคะในความช่วยเหลือ ความเป็นกัลยาณมิตรให้กับ คุณครูนะคะ ซึ่งคุณงามความดีของพี่เยาว์จะอยู่ในหัวใจของพวกเราเสมอนะคะ
กะก่อนอื่นกะดีใจนำเนาะค่ะ ที่จะเกษียณแล้ว ข้าราชการทุกคนต้องการเกษียณ นะคะ กะ ดีใจแต่กะรู้สึกใจหายเนาะค่ะ อยู่กันมาก็ตั้งโดนแล้ว ตั้งแต่มาบรรจุอยู่ อบต.ดอนมดแดง กะ เจอยายเยาว์โลดเนาะค่ะ กะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ที่ ให้คำแนะนำ สอนการสอนงานตลอดค่ะ ยายเยาว์เป็นคนที่ บ่คือไผค่ะ ฮักน้องฮักนุ่ง โดยเฉพาะบ่คือไผเวลาสิไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ก็ยังต้องเอาข้าวมาให้น้องๆกินซะก่อน เอาข้าวมาให้กินแล้วตอนแลงจั่งมาเอากองข้าวกลับ เบิ่งติล่ะค่ะ ฮักน้องฮักนุ่งส่ำใด น้องนุ่งซุคนฮักแม่เยาว์เด้อจ้า
มีความรู้สึกว่าคิดฮอดเลา เลาเป็นแม่ของอบต.อยู่ตั้งแต่เริ่มอบต.เปิดแต่บ่ทันเป็นอบต.ยังเป็นสภาอยู่ แม่เยาว์ก็มาเริ่มเฮ็ดงานแล้วก็มาบรรจุอยู่หั้น บรรจุคนแรก มั้งประมาณว่าบ้านดงบังนี่ล่ะยายเยาว์นี่ล่ะ ก็เลย ฮักกันอีกอย่างก็เป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกันนั่นนะ ในเมื่อถ้าแม่เยาว์ออกไปนี่ก็สิคิดฮอดเลาหลายอยู่นั่นแหล้วคิดฮอดแบบแรง จักเพิ่นสิไปอยู่จั่งใด เพิ่นก็มีลูกมีเต้าอยู่ดอกมีครอบครัวอยู่แต่ว่าในความผูกพันของอบต.เนาะ มันก็สิคิดว่าจั่งใดล่ะลูกๆอยู่นี่ก็สิคิดฮอดเลาทุกคนเดะเนาะ
ก็ เลิกๆก็ส่วนตัวก็ดีใจหลายกว่า แต่ก็เสียดายเสียดายเสียดายแต่ว่า สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องมีมื้อของมัน เฮ็ดงานมาโดนแล้ว ก็อยากให้เอื้อยพักผ่อน แต่ถ้ามื้อใด ที่คิด ฮอดอบต.อีหลีก็มาได้ ทุกน้องๆทุกคนอยู่ในอบต.นี่ ส่วนตัวบ่เคยได้ยินเขาจ่มให้แม่เยาว์จักคน ก็มีแต่ว่าแม่เยาว์ น่ารัก ก็ไปพักผ่อนถ้ามี มื้อใดกินข้าวบ่แซ่บอยากมาอบต.ก็มา ได้ทุกเวลาอยู่นี่ก็ส่ำบ้าน มันก็บ่ไกลแรง แต่คิดฮอดแรงแล้วแต่ว่ามาก็ต้องนึ่งข้าวมาคือเก่าเด้ <laughs> สู่มีแนวกินเนาะ ก็ ในมื้อเกษียณก็ อวยพรให้ เยาว์ ไปใช้ชีวิต หลังเกษียณให้มีความสุข ถ้ามันติดอิหยังก็ ปรึกษาอิหยังคิดฮอดน้องนุ่งก็ เข้ามาได้ตลอดเวลา คิดฮอดอบต.ก็มาคือเก่านั่นล่ะเจ้าอยู่นี่มาตั้งแต่ บรรจุเป็นข้าราชการมื้อแรกจนฮอดมื้อเกษียณก็ น้องนุ่งทุกคนก็มีแต่ความรัก ความหวังดี ให้เยาว์ใช้ชีวิตหลังเกษียณ อย่างมีความสุข ขอบคุณให้เยาว์หลายๆครับ
ฉันยังรอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีแต่ความว่าคิดฮอดเลา ก็
ยายน 2568 นี้นะคะ